การศึกษาเล่าเรียนมามากน้อยนั้นเราไม่ได้ประมาทท่านผู้หนึ่งผู้ใด เพราะเราเอาตัวเราออกกลางเลยทีเดียว ว่าเราเคยเรียนมาแล้วเหมือนกัน <coughs> เรียนมากเรียนน้อยความสงสัยคืบคลานไปตามการเรียน หาความแน่นอนใจเป็นหลักเป็นเกณฑ์ต่อตนเองไม่ได้เลย <coughs> ก็มองเห็นแต่หลวงปู่มั่นเท่านั้น ว่าเป็นผู้ที่จะตัดปัญหาความสงสัยในเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์นี้ได้มีหลวงปู่มั่นเท่านั้น จึงได้แบกหน้าไปหาท่าน นี่แหละหลังจากเรียนแล้วก็ไปหาท่าน พอไปถึงท่านก็ใส่เปี้ยงทันทีเลย ให้ถึงใจกับนิสัยประเภทหยาบๆอย่างเรานี่ <coughs> พูดถึงเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์ พอไปถึงเราไม่ได้ลืมนะ ท่านใส่เปี้ยงเลยเฮ้อท่านมาหาอะไรนั่น ขึ้นต้น บาปอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่ไหน ธรรมอยู่ที่ไหนกิเลสอยู่ที่ไหน ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟท้องฟ้าอากาศ โลกธาตุเป็นโลกธาตุไม่ใช่บาปใช่บุญ ไม่ใช่นรกสวรรค์ ไม่ใช่กิเลสตัณหาไม่ใช่อรรถใช่ธรรม ตัวบาปตัวบุญจริงๆรวมอยู่ที่ใจเป็นผู้ก่อเหตุนั่น กิเลสอยู่ที่ใจมรรคผลนิพพานอยู่ที่ใจ ให้ท่านขุดค้นลงที่นี่นะ สิ่งเหล่านั้นเป็นสภาพต่างๆของเขา เขาไม่ได้มีความสุขความทุกข์เหมือนใจดวงนี้ ใจดวงนี้มีความสุขเพราะมีธรรมครองใจ ใจดวงนี้มีความทุกข์เพราะมีกิเลสบีบบี้อยู่ที่ภายในใจ จงชำระจิตใจดวงนี้ด้วยจิตตภาวนา เอาให้เน้นหนักเต็มที่เต็มฐานอย่าอ่อนข้อ <coughs> ท่านจะเห็นมรรคผลนิพพานขึ้นที่ใจของท่านเอง โดยไม่ต้องไปถามใครเลยละท่านว่าอย่างนี้ ท่านจี้ลงจุดนี้จุดนี้ เราก็เป็นที่ลงใจ <coughs> ที่นี่ที่ไปแบกความ สงสัยคือว่าเรียนบาปสงสัยบาปเรียนบุญสงสัยบุญ เรียนนรกสงสัยนรกนรกมีกี่หลุมท่านแสดงไว้ในอรรถในธรรมสงสัยไปหมดทุกหลุม ว่าสวรรค์มีกี่ชั้นพรหมโลกมีกี่ชั้น ท่านแสดงไว้ในตำราเรียนไปมากน้อยเท่าไหร่ตามสงสัยไปหมดไม่มีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวของตัว จนกระทั่งถึงนิพพาน ก็ไปตั้งเวทีต่อสู้กับนิพพานว่านิพพานมีหรือไม่มีนาเนี่ย พอไปถึงหลวงปู่มั่นเท่านั้น <coughs> สิ่งเหล่านี้กระจายออกหมดพังออกหมดจากจิตใจหายสงสัย <coughs> เป็นที่แน่ใจที่ท่านสอนนี้หาที่สงสัยไม่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาจิตใจตัดสินอย่างเด็ดขาด ว่าไม่สงสัยแล้วมรรคผลนิพพาน นรกสวรรค์อะไรเป็นเช่นเดียวกันหมดสมบูรณ์แบบเหมือนกัน <coughs> พออย่างนั้นแล้วก็ตัดสินใจขึ้นเวที คำว่าขึ้นเวทีนั้นเรียกว่าปรงใจได้แล้วที่นี่ตั้งหน้าภาวนา จะชำระจิตใจ <coughs> ด้วยตามความมุ่งหวังที่ได้ตั้งมาตั้งแต่ต้นแล้วเป็นแต่เพียงความสงสัยมันเข้าขัดขวางเท่านั้น จึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอได้รับอรรถรับธรรมจากหลวงปู่มั่นแล้ว ความสงสัยหายไปหมด มีแต่ความแน่วแน่ ที่จะบำเพ็ญตนให้เต็มความสามารถเท่านั้น <coughs> จากนั้นก็ก้าวขึ้นสู่เวทีเพื่อมรรคผลนิพพาน ขอเรียนให้พี่น้องทั้งหลายทราบตามความสัตย์ความจริง การตั้งความหวังไว้นี้ไม่ได้ตั้งธรรมดา ตั้งความหวังไว้เพื่อเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวเท่านั้น เมื่อมรรคผลนิพพานยังมีอยู่ดังที่ท่านสอนแล้วและเราก็เชื่ออย่างเต็มหัวใจแล้วเช่นนี้ เราจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ต้องเอามรรคผลนิพพานให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาในชาตินี้ อย่างไรก็กิเลสไม่พังเราต้องพัง ให้เป็นผู้ต่อสู้กันต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ต้องพังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าเราสู้กิเลสไม่ได้ก็ให้กิเลสเราพังให้ตัวของเราพัง ให้กิเลสครองหัวใจพาเกิดพาตายแบกกองทุกข์นี้ต่อไป ถ้าว่ากิเลสสู้เราไม่ได้กิเลสต้องพังเราต้องครองวิวัฏจักรบรรลุถึงมรรคผลนิพพานไม่ต้อง กลับมาเกิดแก่เจ็บตายแบกหามกองทุกข์ต่อไปแล้วจากนั้นก็ขึ้นเวที คำว่าขึ้นเวทีนี้ เรียกว่า ภาวนาเอาเป็นเอาตายเขาว่าเลยตั้งแต่บัดนั้นไม่มีคำว่าย่อหย่อน เพราะฉะนั้นนึกถึงเรื่องความภาคเพียรของเราที่ เริ่มดำเนินมาตั้งแต่วันก้าวขึ้นสู่เวทีนั้นจึงหาที่ตำหนิไม่ได้เลย ว่าได้อ่อนข้อย่อหย่อนถอยสติปัญญากำลังศรัทธาลงและความภาคเพียรลงที่จุดไหนไม่มีเลย มีแต่เอาตายเข้าว่าตายเข้าว่า จนกระทั่ง